เกมการตลาด Subscription
ค่ะ
เราได้ยินคำว่ากด sub กด sub
เออมาจากนี่แหละ
เวลาเราดู YouTube ใช่ไหม
subscribe subscript เนี่ยตัวรากศัพท์เดียวกันอืม
กด sub กด sub หน่อย ตรงนี้แหละค่ะเป็นโมเดลธุรกิจเป็นโมเดลการตลาดที่ช่วยให้คุณกินได้ยาวๆเลย
โอ้แล้วมันไม่ได้เป็นแค่เหมือนกับถ้าบอกว่าสับให้หน่อยสับตะไคร้อะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแพลตฟอร์มบางอย่างที่เราอาจจะดูสตรีมมิ่งดูออนไลน์นะมันไปยังถึงสินค้าตางๆด้วยนะ
อืม อ่า ใช่่ อ่ะ
เรียกว่าหลายวงการ
ไปคุยกัน
ค่ะวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะคะกับทางคุณวิทยวัฒน์ชัยปาณีค่ะนักการตลาดนะคะกับประเด็นนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลืม
Subscription Model นะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเป็นการที่แบรนด์เนี่ยคิดค่าบริการ
อืม
และส่วนมากเป็นการคิดล่วงหน้า นะอาจจะคิดเป็นรายเดือนหรือรายปี
อืม
ก็เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้าถึงสินค้าหรือบริการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่กล่าวมาก็ใช่ก็คือส่วนมากที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นพวกคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย Subscription Model นี่ถูกนำมาใช้กับสินค้าที่หลากหลายขึ้น นะ
อืม
แล้วก็ทำให้ ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนะได้รับส่วนลด แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเป็นครั้งครั้งที่ใช้งานนะฮะที่เราคุ้นเคยกันมากๆ
อืม
ที่แทบทุกบ้านเดี๋ยวนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขต urban area หรือเขตตัวเมืองนี่มีกัน ก็คือการใช้บริการของ Netflix ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<chuckles>
ก็จ่าย Netflix กันเป็น subscribe เป็นสมาชิกไป เราจาก Netflix ก็เป็นพวก Disney Prime นะฮะแล้วก็มี อย่างถ้าใครใช้มือถือฟังเพลงบ่อยๆ ก็มี Spotify มี Joox
อื ม
พวกนี้ก็เป็น subscription หมดนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ใช้เข้าถึงเนื้อหาคอนเทนต์ใช้ดูหนังใช้ฟังเพลงนะอีกอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยแต่บางทีเนี่ยถ้ายังเป็นพนักงานบริษัทอยู่อาจจะไม่ได้เป็นคนจ่ายเอง ก็คือพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ
อืม
ใช่ไหมครับ Microsoft ต่างๆนะแต่ว่าถ้าใครใช้ส่วนตัวในมือถือก็อาจจะมีพวก
อืม
Photoshop นะเดี๋ยวนี้มี AI Shop นะฮะ ต่างๆมากมากมาย หรืออีกอย่างหนึ่งที่คนใช้รถก็ค่อนข้างคุ้นเคยกัน ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดังที่สุดก็คงเป็นของ BMW ที่บอกว่ามี
อืม
BSI นะก็คือจ่ายค่า service บริการเหมาไปแล้วเขาก็เหมือนกับการันตีให้ว่าโอเคถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยนะหรือบางทีเขาก็แถมให้กับรถที่ซื้อใหม่ หรือว่าลดราคา subscription fee ตรงนี้เนี่ยให้กับรถที่ซื้อใหม่ๆ ก็คือมี BSI ให้ก็คือการันตีว่าซ่อมภายใน
อืม
3 เดือนไอ้ภายใน 3 ปีหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีเป็นต้น พวกนี้นี่ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่คุ้นเคยแล้วก็ที่พูดถึงเมื่อสักครู่ YouTube อันนี้แปลกนิดนึงก็คือถ้าใครไม่อยากดูโฆษณา ก็ซื้อ YouTube Premium
ค่ะ
ครับก็เว้นโฆษณาได้ก็ไม่ต้องมีโฆษณาคั่นก็เป็นลักษณะนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ Line Sticker ซึ่งส่วนมากเป็นการซื้อครั้งเดียวเหมือนซื้อสินค้า แต่ว่ามันมี
ค่ะ
Line Sticker บางตัวเนี่ยเข้าขายเป็นลักษณะ Subscription
อืม
นะครับ ตอนหลัง Line เขาเลยทำเป็น Line Sticker Premium ขึ้นมา ก็คือสามารถsubscribe
อืม
และใช้สติ๊กเกอร์ได้หลากหลายมากมากมายขึ้นหลายรูปแบบขึ้นโดยการเหมาจ่ายนะครับก็เป็นลักษณะนั้น
อืม มันเหมือนเป็นการจ่ายค่าสมาชิกไหมคะ
ทีนี้ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับคล้ายๆเป็นการจ่ายค่าสมาชิกซึ่งแต่เดิมเราก็คุ้นเคยกับคำว่าค่าสมาชิก
อืม ใช
อื่ม
ในปัจจุบันนี้มันกลายเป็นค่าสินค้าไปด้วยปัจจุบันนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
ทีนี้ก็มาดูกันก่อนว่าการที่ทำแบรนด์ต่างๆทำ subscription model เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีมันมีอย่างแรกเลยก็คือแบรนด์นั้นเนี่ย อาจจะสามารถคำนวณหรือดูรายได้ที่สม่ำเสมอได้ เขาเรียกว่าเป็น predictable revenue ก็คือมีรายได้ที่โอเคเรารู้แล้วว่า เรามีลูกค้าอยู่กี่หมื่นคนกี่แสนคนนะครับรายละกี่บาท เพราะฉะนั้นรายได้ของบริษัทนี้เป็นเท่าไหร่ พอมีรายได้ที่สม่ำเสมอแน่นอนตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็ช่วยให้การวางแผนลงทุนง่ายขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับ การวางแผนต้นทุน การลงทุน การขยายกิจการต่างๆเนี่ยก็ทำได้แม่นยำได้ดีขึ้น อย่างที่สองก็คือเป็นการสร้างความจงรักภักดีให้กับแบรนด์
อืม
นะหรือ brand loyalty นั่นเอง ก็คือพอ subscribe แล้วเนี่ยก็มักจะ เสียดายเงินที่จ่ายไปแล้วใช่ไหม
ต้องตามเขาต่อ
<laughs> แล้วพูดภาษาชาวบ้าน
ต้องใช้บริการ
ก็ ต้องใช้บริการเยอะๆแล้วก็ไม่ไปใช้แบรนด์อื่นนะ
อืม
สมมุติว่ายกตัวอย่างถ้าเราจ่าย subscribe อะไรสักอย่างหนึ่งในมือถือเราเนี่ย เราก็ใช้ตัวนั้นไปนะครับ แต่งภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็ไม่ไปใช้แอปอื่น เพราะว่าเราจ่ายอันนี้จ่ายเงินอันนี้ไปแล้ว นะก็เป็นลักษณะนั้น นะฮะมันก็สร้างความผูกพันทางใจด้วย ก็คือพอใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เจอกันทุกวัน
อ่า
นะครับ เป็นอะไรที่โอ้ดู Netflix ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสัมพันธ์เกิดขึ้นเงียบๆ แล้วก็ในสุดก็สร้างขึ้นมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า brand loyalty นะฮะได้ อันที่สามนี่ก็คือการที่พอมี subscription แล้วเนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่ นะหรือที่เขาเรียกกันว่า customer acquisition cost
อืม
นะการ acquire ลูกค้าใหม่ๆนะก็ไม่ต้องลงทุนมากเพราะมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับทีนี้พอมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว มีข้อดีข้อที่ 4 ตามมาอีก ก็คือมันมีโอกาสในการเพิ่มการขาย นะครับไม่ว่าคุณจะ up sell ไม่ว่าคุณจะ cross sell อะไรต่างๆ คุณมีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยคุณล่อให้เขาซื้อเพิ่มได้ นะครับล่อให้ซื้อproduct อื่นหรือบริการอื่นที่พ่วงเข้ามาได้ก็เป็นลักษณะนั้น นะครับข้อสุดท้ายก็คือเมื่อมีระบบ subscription แล้วคุณมี data คุณมีข้อมูลของลูกค้าเยอะ และคุณมีในระดับที่เป็น Insight หรือข้อมูลเชิงลึกด้วย ว่าพฤติกรรมของลูกค้าคนนี้เป็นยังไงนะครับ ใช้บริการบ่อยแค่ไหน ซื้อบ่อยแค่ไหน ซื้อมากแค่ไหนนะครับ เหล่านี้ก็มีข้อมูลที่ทำให้เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของแบรนด์ได้ค่อนข้างเยอะนะแต่นี้มีข้อดีก็มีข้อเสียเช่นกันนะ ข้อเสียก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยมันมีต้นทุนหรือ investment เริ่มต้นต้นทุนที่สูงนะครับ พอ จะทำระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการสร้างซอฟต์แวร์ มีการสร้างจัดการเรื่องของระบบการจัดการสมาชิก
อืม
เรื่องระบบการชำระเงิน
ค่ะ
นะฮะชำระเงินให้ง่ายมันก็ต้องออนไลน์ใช่ไหมก็ต้องทำให้มันง่ายขึ้นหรือกดจ่ายได้เลย ไม่ใช่ว่าคุณต้องวิ่งไปธนาคารหรือไปตู้ ATM แบบสมัยก่อนนะมันก็ต้องมีระบบการต่ออายุ มีข้อความเตือนว่าจะหมดอายุแล้วต่อไหมนะถ้าต่อตอนนี้ได้ราคาพิเศษแบบนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็อันนั้นคือเป็นต้นทุนเริ่มต้นที่อาจจะต้องใช้เงินเยอะขึ้นมา และเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมา อันที่สองนอกจากต้นทุนเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายระยะยาวหรือที่เรียกว่า maintenance cost ด้วย ก็คืออย่างเช่นต้องมีทีมบริหาร ข้อมูลตรงนี้นะครับ มีทีม customer service เฉพาะที่มาดูแลตรงส่วน subscription ตรงนี้นะอันที่ 3 ก็คือพอมีแบบนี้แล้วเนี่ย ผู้บริโภคมักจะมีความคาดหวังสูง นะมีความคาดหวังสูงก็คืออย่างเช่นว่าแน่นอนอย่างแรกเลยคือความคุ้มค่านะไอ้คุ้มไหมเนี่ยจ่ายเดือนละ300 400 700 1,000อันนี้คุ้มไหมกับสิ่งที่ได้มานะครับทีนี้พอได้นอกจากความคุ้มแล้วเนี่ยผู้บริโภคจะมีความโลภด้วยนะ มีความโลภก็คือพออยู่ไปสักพักนี้มันได้เท่าเดิมอยู่ตลอดไม่เอาละ ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆมานำเสนอ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลย Netflix ที่พูดถึงกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าคุณไม่มีหนังใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาเนี่ย
คนก็จะไม่อยากสนใจ
โอ้ยไม่เอาแล้วเปิดไปไม่รู้จะดูอะไรแล้วใช่ไหมฮะถ้ามันไม่มีสิ่งใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็เลิกนี่พองั้นพอยกเลิกนี่มันก็เป็นความข้อเสียหรือข้อจุดด้อยข้อที่สี่ก็คือมีความเสี่ยงในการถูกยกเลิก
อืม
นะเพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์ที่มี subscription เนี่ยจะต้องคำนวณแล้วก็ดูให้ดีว่ามันมี churn rate หรือว่า ความการที่ถูกยกเลิกนี่ในอัตราที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องควบคู่ไปกับการหาสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มเติมด้วย นะครับอย่างบางคนเนี่ย เคยมีสมาชิกอยู่200,000นะก็มีออกไปทุกเดือนเดือนละ20,000สมมติ นะเขาก็ต้องตั้งเป้าให้ได้ว่าทำยังไงถึงจะหาสมาชิกเข้ามาแทนคนที่ไม่งั้นปล่อยให้ออกไปเฉยๆไม่ได้ ก็ต้องหาสมาชิกใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นลักษณะนั้น หลายแบรนด์เนี่ยปรากฏว่า อย่างเอาง่ายๆเลย True นะฮะก็จะมีสมาชิกค่อนข้าง ไม่เพิ่มขึ้นอย่างหวือหวาแล้วคือมันมี turn rate มีออกไป
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเข้ามาใหม่เนี่ยอยู่ในอัตราที่ใกล้ๆเคียงเดิมตั้งแต่สมัยเป็น UBC แล้ว มีอยู่200,000นี่คือมีอยู่200,000นี่แหละนะครับแต่200,000 นี่เป็นอาจจะเป็นหน้าใหม่ซะ20%เพราะมีคน
อืม แล้วแต่มีคนเก่าออกไปบ้าง
ออกไป 20%อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นลักษณะนั้นอันนี้คือข้อดีข้อเสียของระบบ
อืม
subscription fee นะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันว่าโอเคเราพูดกันว่าโอเคเราคุ้นเคยกับหลายๆอย่างอย่างพูดถึงSpotify ก็ดี Netflix ก็ดีนะครับเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้ปรากฏว่าระบบ subscription เนี่ยมันขยายออกมาสู่บริการและสินค้าต่างๆที่มากขึ้น นะอย่างแรกเลยที่อาจจะไม่คุ้นเคยกันก็คือเป็นสินค้าเลย นะเป็นสินค้าเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณ ไม่ต้องซื้อสินค้า เป็นก้อนเดียวนะครับมันเหมือนเช่าจริงๆมันเหมือนเช่าสินค้า
อืม
นะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมัน มีในระบบบริษัทนะที่หลายคนคุ้นเคยอยู่อย่างเช่นเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย Xerox เนี่ยบริษัทส่วนมากไม่ได้ซื้อ นะครับไม่ได้ซื้อเครื่องหนึ่งสมัยก่อนเป็นแสนนะใช่ไหมครับเขาใช้วิธีเช่า
อืม ค่ะ
ก็คือจ่ายเป็นรายเดือน ก็เหมือนกับ เป็นสมาชิกนั่นเอง ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นก็ดีก็คือพอเครื่องเสียเนี่ยมีเครื่องมาเปลี่ยนให้
อืม
นะพอครบอาจจะ4-5 ปีตามสัญญาแล้วเนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ นะแล้วก็ใช้กับรถยนต์รถประจำตำแหน่ง ในบริษัทก็เช่นกันบริษัทก็จะคุ้นเคยเรื่องของ subscription product อยู่ค่อนข้าง พอสมควรนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยมันเข้าสู่ตลาดผู้บริโภคหรือ consumer ด้วย อย่างเช่นมีแบรนด์ที่ชื่อ
อืม
Coway นะครับ
ค่ะ
Coway นี่เป็นแบรนด์แรกๆเลยที่เป็นใช้ระบบเช่าหรือ subscription
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องกรองน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็จะมีSubscription Model ที่จริงจังที่เขาเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 นะ
อืม
ซึ่งเป็นการจ่ายรายเดือนเดือนละ 490 บาทถึง 690 บาท
อืม
ขึ้นอยู่กับรุ่นและสัญญาว่าจะเป็นอย่างไรเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับซึ่งนอกเหนือจากสินค้าแล้วเนี่ยมันจะครอบคลุมบริการด้วย ก็คือมีบริการทำความสะอาดทุกๆ2เดือนนะครับ
อืม
มีการซ่อมมีอะไหล่ฟรีตลอดสัญญาเป็นต้นแล้วก็พอครบ5ปีเนี่ยสามารถอัปเกรดเปลี่ยนเครื่องรุ่นใหม่ได้
มันเหมือน ค่ะ มันเหมือนค่า
ก็เป็น
Subscription ที่ให้ไปเนี่ยมันก็คือค่าบริการในอนาคตเหมือนเราได้จ่ายไปก่อนนั่นเอง
ใช่นะครับก็เหมือนกับได้บริการฟรีนะซึ่งบางทีมันก็บวกมากับค่าเหมือนกับเป็นค่าสินค้าด้วยใช่ไหม
อืม อืม อื
อืม
เหมือนค่าสินค้าจริงๆต่อเดือนอาจจะ400บาทบวกค่าบริการด้วยอีก9
ม ค่ะ
90บาทเป็น 490บาทต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อา
นะครับงั้นข้อดีของมันก็คือคนที่จะซื้อ Coway เนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนถูกไหม
อืม
ไม่ต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นตั้งแต่ต้นก็จ่ายเริ่มต้น490บาทแล้วก็จ่ายไปทุกเดือนแทนที่ต้องจ่ายเป็นเงินหมื่นแถมได้บริการต่างๆนะครับได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ทุก5ปีด้วยอะไรด้วยก็แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายงอกแล้วเพราะมันไม่มีว่าเสียก็มีการซ่อมบำรุงให้มีอะไร
อืม อืม
ก็เป็นลักษณะ
เอ๊ะ ตัวการตลาดแบบ Subscription แบบนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างไรเพราะว่าฟังดูแล้วมันเหมือนน่าจะเป็นข้อดีนะ
ใช่ค่ะ
มันจะได้สร้างลูกค้าอยู่ยาวๆกินกันยาวๆตอนนี้มันก็ยังอยู่ในวงแคบอยู่สำหรับ
เออ
บริษัทองค์กรใหญ่ๆเท่านั้นข้อจำกัดมันคืออะไรบ้างคะคุณวิทยวัฒน์คะ
ก็คือมันไม่ได้เงินก้อนนะครับอย่างที่บอกว่าแน่นอนสมมติ
อืม
ถ้าเป็นขายสินค้าตามปกติเนี่ยขายเครื่องหนึ่งได้10,000ได้มาเลยสมมติ
อืม
ขาย10เครื่องก็ได้เป็นเงินเป็นแสนมาเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าอยู่ในระบบ
ค่ะ
subscription เนี่ยแบรนด์ก็ต้องวางแผนการเงินใหม่ว่าโอเคคุณได้แค่เดือนละ490นะแต่คุณได้ชัวร์ๆนะตลอด5ปีที่ทำสัญญากันมันจะมีรายได้คงที่อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่หนึ่ง
อืม
นะครับที่ทำให้คนอาจจะไม่ค่อยอยากได้เงินก้อนเข้ามาก่อน
อืม
แต่หลายแบรนด์ก็เลยยังไม่ได้ offer subscription model นี้นะครับอย่างที่สองก็คือมันโดนเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
อืม
ลูกค้าหายตัวนะครับไม่จ่ายหรืออะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
มี
ค่ะ
ความเสี่ยงตรงนั้นอยู่เหมือนกันนะครับงั้นถ้าดีลกับบริษัทนี่มันยังง่ายแต่ว่าถ้าดีลกับผู้บริโภคที่เป็นรายบุคคลเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะครับ
B2B เนี่ยจะ work กว่า
เออแต่ฟัง
ใช่ใช่
หลักการของ Subscription ตอนแรกเนี่ยนุ้ยจะนึกถึงว่ามันน่าจะเป็นสินค้าหรือว่าอะไรที่คนต้องการการดูแลหลังการขายแต่เห็นว่ามันก็มีบางสินค้าที่เราไม่นึกเลยว่าเขาจะใช้ระบบนี้ได้เหมือนกันนะสินค้าที่เหมือนแบบใช้แล้วหมดไปอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า
ก็มีนะครับอย่างผ้าอนามัยเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เออ เออ
นะครับมีผ้าอนามัยอยู่แบรนด์หนึ่งเขาทำ subscription ลักษณะนี้ก็คือ ให้เป็น ระยะนะครับหรือว่าแม้แต่ยาสีฟันเดนทิสเต้เขาก็ทำนะ
อืม
ก็คือส่งถึงบ้านทุกไตรมาสนะครับแล้วก็จ่ายเป็นรายปีไปก็เป็นลักษณะนะ
อืมนึกไม่ถึงว่าจะมี <chuckles>
ก็มีนะครับ <laughs> นะครับซึ่งอย่างถ้ากลับมาที่ Coway เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือแต่เดิมเนี่ยเขามียอดขายอยู่ประมาณ 2,000 ล้านเนี่ยนะครับเขาขาดทุน 200 กว่าล้าน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากเขา
อืม
ทำ subscription model ขึ้นมาเนี่ยยอดขายเขาเพิ่มขึ้นนะเขาเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 กว่าล้าน แล้ว
อืม
ยอดขาดทุนเนี่ยตอนนี้ลดลงเหลือ 20 ล้านจาก 200 ล้าน ก็ถือว่า
อืม
มีความก้าวหน้าที่ดีน่าสนใจต่อไปก็อาจจะหายขาดทุนแล้วก็มีกำไรคืนมานะครับและยอดขายขยายขึ้นได้มากๆนี่นอกจาก
อืม
Coway เนี่ยสินค้า ที่แบรนด์ใหญ่กว่านั้นเนี่ยอย่าง LG ก็ทำนะ
อืม
LG เนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดกลางขนาดใหญ่ที่เขาเรียกโปรแกรม Subscription Model ของเขาว่า LG Subscribe นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ตุลาคมปี 2524 ก็
เดี๋ยวนะ2524
เริ่มมานานแล้วนะ
โอ้
เริ่มมานานแล้วพอสมควรทีเดียวแต่ว่ามันเพิ่งได้ยอดประมาณ 4% ของยอดขายทั้งหมดเอง นะครับคนยังไม่ค่อยรู้
อืม
ซึ่งมันตกประมาณ399บาทต่อเดือน
อืม
นะก็เริ่มที่สินค้าที่ limit นิดนึงก็คือเครื่องกรองน้ำเครื่องซักผ้ากับแอร์3ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการครอบคลุมการบำรุงรักษาการรับประกัน 5-7 ปี แล้วก็สามารถใช้บริการได้จากจุดบริการ25แห่งซึ่งเขา ตั้งใจว่าจะเพิ่มให้เป็น150แห่งในสิ้นปีนี้นะครับ
อื
ก็เป็นลักษณะนั้น
ม
ทีนี้ก็นอกจากสินค้าซึ่งเราพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องกรองน้ำอะไรกันไปแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าอีกอย่างหนึ่งที่เริ่มเป็นที่นิยม ก็คือเรื่องของร้านอาหาร นะร้านอาหารเนี่ยในเครือ Minor เขาเริ่มก่อนเลยก็คือมี Coffee Club ก็เริ่มขายเป็นแพ็กเกจรายเดือนนะแพ็กเกจสมาชิกนะครับ สะสมแต้มนะครับกลับมาใช้ได้แล้วก็เป็น1+1 ฟรีในช่วง วันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าซื้อล่วงหน้าแล้วจะได้แพ็กเกจนี้นะซ่งในสาขาในต่างประเทศเนี่ยมีแพ็กเกจ
อืมึ
กินรายเดือนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แต่เมืองไทยยังไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งนอกจาก Coffee Club แล้วเขาทำกับ Sizzler ด้วย แต่ทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับคูปองมากกว่าเป็นคูปองซื้อล่วงหน้าไป700บาทใช้ได้5ครั้งในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะครับ
อืม
แล้วก็เขาก็มีแผนว่าปลายปีนี้เขาอาจจะขยายไปนอกเหนือจากสลัดบาร์ซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะขยายไปที่สเต็กต่างๆด้วยนะก็เป็นลักษณะนั้น ทีนี้อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ด้วยว่านอกเหนือจากตรงนี้พวกสินค้าที่เป็น FMCG นะครับสินค้าที่แบบอุปโภคบริโภคทั่วไปเนี่ยอย่างยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ Dentiste
อืม
นะครับผ้าอนามัย IRA นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือกาแฟ นะ
อืม
กาแฟเนสกาแฟเขาก็ทำกับกาแฟแคปซูลที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Dolce Gusto Dolce Gusto เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ย่อมเยาวกว่านะตัวมันจะอ้วนๆกว่า Nespresso คนส่วนมากจะคุ้นเคยกับ Nespresso มากกว่า
ใช่ใช่
นะครับแต่ Dolce Gusto เนี่ยปรากฏว่ามีความหลากหลายกว่าราคาย่อมเยาวกว่านะครับแล้วก็ ตอนนี้มีเป็นแพ็กเกจ รายปีนะครับก็คือส่งให้เป็นประจำไปเลยไม่ต้องไปซื้อกันบ่อยๆนะไม่ต้องสั่งซื้อกันบ่อยๆก็เป็นลักษณะนั้น
อืม
นี่นอกเหนือจากในประเทศไทยเนี่ยนะครับในต่างประเทศ ก็มีเยอะขึ้นนะมีเยอะขึ้นก็คืออย่างเช่นแบรนด์อย่างซัมซุงเนี่ยในบางประเทศเนี่ยมี subscription มือถือ ก็คือคุณไม่ต้องจ่ายซื้อโอ้โหมือถือซัมซุงรุ่นใหม่ตั้ง 60,000 นะ <laughs> รุ่นท็อปอย่างเงี้ย
อืม
นะก็จ่ายเป็นรายเดือนพอก็สามารถได้ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ได้เมื่อหมดอายุนะครับเป็นลักษณะนั้น มีร้านกาแฟหลายแห่งนะครับอย่างเช่นในสิงคโปร์ใกล้ๆบ้านเรามีร้านกาแฟที่ชื่อ Common Man Coffee Roaster นะก็เป็นแพ็กเกจเลยรายเดือนนะสามารถทานได้ทุกวันวันละกี่แก้วก็ว่ากันไป นะแล้วก็มีร้านอาหารต่างๆมีแม้กระทั่ง เหมือนกับตลาดอะส่งวัตถุดิบถึงบ้าน ก็ซื้อไว้เป็นแพ็กเกจแล้วก็ส่งกันเป็นประจำแต่จริงๆบ้านเราก็มีนะ บ้านเราก็คุ้นเคยกับการผูกปิ่นโตใช่ไหม อันนั้นก็คือ subscription นะครับส่งอาหารปิ่นโตให้ที่บ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะนั้น อันนี้ผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่นำมาพูดในวันนี้เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจมันแย่มาก
อืม
นะครับในช่วงปีนี้เรียกว่าเผาจริงกันปลายปีเนี่ยแน่นอนเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งนี้ที่ต้องจับจุดได้คือคนไม่มีเงินก้อน
ค่ะ
นะครับไม่มีเงินก้อนเพราะฉะนั้นสินค้าหลายตัวนี่ที่ราคาแพง นะอาจจะโอ้โหควักเงินซื้อหมื่นไม่ไหว นะครับแต่ตู้เย็นกำลังจะเสียแล้วอ่ะมันไม่เย็นแล้วเนี่ย
อืม
นะถ้ามีระบบ subscription fee มา subscription model อันเนี้ยเข้ามานำเสนอกับลูกค้าอาจจะเป็นทางออกของหลายๆแบรนด์และเป็นทางออกของผู้บริโภคได้ในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำนะครับก็โอเคก็มาจ่ายกันเป็นรายเดือนแทน
อืมค่ะ อืมน่าสนใจ
นะก็เป็นลักษณะนั้น
คืออาจจะจูงใจมากขึ้น
หรือว่าเนี่ย
อืม
คือพอเขาดูแล้วเนี่ยสมมติว่าถ้าเขาไปกินร้านนี้อยู่เป็นประจำเนี่ยจ่ายครั้งละ500บาทเนี่ยใช่ไหมครับโอเคถ้าเป็น subscription เลย อาจจะ 2,000 บาทแล้วมันได้เยอะกว่า500บาทเนี่ย ไปกินได้คิดต่อครั้งเนี่ยเขาก็คิดว่ามีความคุ้มค่า พอมีความคุ้มค่าก็อาจจะโอเคตัดใจซื้อไว้หน่อยนะครับเป็นลักษณะนั้น ตอนหลังมันไปได้หลายโมเดลเลยนะคือได้หลายธุรกิจด้วยอย่างเช่นธุรกิจส่งของก็ทำได้นะสมมติคุณ ธุรกิจส่งของอย่าง Flash หรืออย่างอะไรจะลุกขึ้นทำขึ้นมาแล้วคุณ
ค่ะ
subscribe เหมาจ่ายไปเลยแล้วคุณส่งได้กี่ครั้งก็ว่ากันไปนะครับซึ่งจะถูกกว่าที่คุณนำไปส่งเป็นรายครั้ง
อืม
นะคุณก็ได้เงินล่วงหน้ามาจากลูกค้า นะก็เป็นลักษณะนั้น
อืม
ที่ซึ่งเมืองนอกเขามี Amazon เขาทำเป็นลักษณะนั้นคือจ่ายเป็นแพ็กเกจไปเลยแล้วก็ส่งฟรีกี่ครั้งก็ว่ากันไป นะเป็น
อืม คือเหมาะกับยุคเรียกว่าคุณวิทยวัฒน์กำลังจะบอกว่ามันเหมาะกับยุคภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้
อืม
ในยุคที่ผู้บริโภคไม่อยากจ่ายเงินก้อนน่าจะเป็นการตลาดที่เป็นทางออกหนึ่งได้
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาชี้แนะประเด็นให้บางเรื่องคนอาจจะมองไม่ถึงนึกไม่ออก
อืม
นะแต่ว่าสามารถจะมาปรับใช้ประยุกต์กับตัวธุรกิจของท่านได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
ค่ะ ขอบคุณนะค
ครับยินดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ